อยู่ในสวนคือเก่านะคะทุกคน ออกจากมัดกับปัก ออกจากปักกับมัดอยู่พอปานนี้ล่ะ เดี๋ยวก็ไปตัดกิ่ง เดี๋ยวก็มาหนีบหนาม หนีบหนามแล้วก็มาปัก มาปักแล้วพอมันติดแล้วก็มามัดนะคะ แล้วก็เอาออกวนเวียนกันอยู่จั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้อง เบิดปีนะคะ บ่ได้ อย่างเฮ็ดนานี่ก็ยังปีละเทื่อสองเทื่อ แต่ว่าทำสวนนี่วนเวียนกันอยู่แบบนี้นะคะ ถามว่าเมื่อยบ่ มันกะเมื่อย แต่ว่าบางเทื่อเฮาก็มีความสุข บ่ได้ไปเป็นลูกน้องไผ บ่ได้ไปรับจ้างไผ ทำงานเจ้าของเองนะคะ เฮ็ดหลายก็ได้หลาย เฮ็ดน้อยก็ได้น้อยนะคะ แล้วก็อีกอย่าง เฮาก็ได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตา อยากนอนก็นอน อยากพักก็พัก เมื่อยก็พักผ่อน เบิดจากพักผ่อนแบบว่าอยากมาทำก็ลุกมาทำ โดยที่เฮาบ่ต้องมีไผมาบงการว่าต้องทำประมาณนั้น ต้องทำประมาณนี้ อยากกินก๋วยเตี๋ยวก็ย่างไปกิน อยากกินข้าวก็ย่างไปกิน กินข้าวแล้วก็นอนเว็นซะก่อน จั่งลงมาเฮ็ดก็ได้ นี่ล่ะค่ะ คืออาชีพของเฮา แล้วก็ความสุขของเฮา บ่ได้ไปเป็นลูกน้องไผ อาจจะบ่ได้หลวงได้หลาย อาจจะบ่ได้ร่ำได้รวย แต่ว่ามันก็มีความสุขในใจ มันเป็นวิถีชีวิตของเฮานะคะ ถามว่าเป็นหยังมีไฮ่มีนาบ่ เป็นคนลูกอีสานแท้ๆ 100% นะคะ มีค่ะ ไฮ่ก็มี นาก็มี แต่ว่านานั้นเฮาก็บ่ได้เฮ็ดมาโดนแล้ว แต่ว่ามันก็บ่หลายดอก มันก็บ่ได้ยากสมัยซุมื้อนี้ นาน้อยๆ นะคะ ให้ญาติพี่น้องเฮ็ดให้ ส่งเงินเมือซื้อฟงซื้อปุ๋ย หว่านคงหว่านข้าวก็บ่ได้ยากนะคะ เฮ็ดบ่ได้ว่าเฮ็ดซื้อเฮ็ดขาย เฮ็ดแต่พอได้กิน เฮ็ดแต่พอมันบ่เป็นของเก่านะคะ ไฮ่นาตากล้าของเฮาก็มีนะคะ แต่ว่าถามว่ามื้อใดสิเซาทำสวน ยังบ่ทันรู้ค่ะพี่น้องคะ แต่ว่าอยากเซาอยู่เด้อ อยากเซาอยู่ แต่ว่าบ่ฮู้ว่าสิวางวางใดนะคะ เพราะว่าเฮาเฮ็ดมาโดนแล้ว มันเป็นอาชีพที่แบบเฮาเลี้ยงปากเลี้ยงท้องเฮามาหลายสิบปีแล้วนะคะ ถามว่ารวยบ่ก็บ่รวย ถามว่าทุกข์บ่ก็บ่ทุกข์ อยากหยังก็พอได้กิน อยากอิหยังก็ย่างไปซื้อกิน บ่ได้อึดได้อยาก เรื่องอยากเรื่องกินนี่จะแม่นบ่อึดบ่อยากนะคะ เว้าเรื่องเงินเรื่องทองก็บ่ห่างบ่มี บ่ได้ร่ำได้รวย บ่ได้หรูหราหมาเห่าคือเพิ่นบางคนดอกค่ะ แต่ว่าเฮาก็บ่ฮู้ดอกว่าความรวยของแต่ละคนอยู่แบบใด บางคนก็รวยในใจ บางคนก็รวยทรัพย์สินนะคะ แต่ว่าสำหรับเฮาก็พอกินพออยากพออยู่ บ่ได้ทุกข์ได้ยากอิหยังมากมายนะคะ อยากหยังก็พอได้กินนำเพิ่นอยู่ แต่ว่าหากบ่ได้ไปไสมาไสค่ะ อยู่แต่ในสวน เพราะว่าเฮาทำกันเองนะคะ ก็สิอยู่ประมาณนี้วนเวียนกัน แต่ว่าบ่ได้ทุกข์กายทุกข์ใจก็เอาละเนาะพี่น้อง ส่ำนี้ก็ประมาณนี้ล่ะ ความ